ตอนนี้เราก็มาถึงโบทานิก้าแล้วนะคะ ตอนนี้ที่นี่มันเจ๋งมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ ไปกันเลย นี่ค่ะสระน้ำ
สระน้ำเล่นได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
พาไปดูดิพาไปดูดิ
ขอวิ โอเค มากันเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะสระน้ำของโบทานิก้านะคะ
แล้วทำไมมันสระมันเล็กจังล่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้สระเล็กๆค่ะ ก็แค่เป็นสระเด็กค่ะ สระเด็กที่ผู้ใหญ่ลงได้นะคะ และนี่ก็คือเก้าอี้นั่งเก้าอี้นอนสำหรับดูเด็กนะคะ
หมายถึงว่าเด็กๆเล่นแล้วผู้ใหญ่ก็มานอนดูเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ เด็กนอนได้นะคะ
ไหนไหนพี่ตรงไหนอีกมีตรงไหนอีกพาไปดูหน่อย
ตรงนี้ก็คือโต๊ะสำหรับนั่งค่ะ เด็กก็นั่งได้ ผู้ใหญ่ก็ดูเด็กได้ค่ะ นี่ก็คือโต๊ะค่ะ
มานี่คืออะไร
ห้องน้ำค่ะ
มีอะไรบ้าง อย่าเปิดนะเดี๋ยวน้ำใส
เฮ้ย นี่
เจ็บไหมคะ
เจ็บ
เจ็บมากไหมเดี๋ยวดูสิ ไม่รีวิวแล้ว หมดแรงรีวิว พี่ชาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
เดี๋ยวเราตอนนี้นะคะ เรากำลังจะสำรวจว่าภายในโรงแรมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราจะไปดูสระว่ายน้ำกันค่ะ ในห้องเนี่ยคือเรา พักห้องที่มีพลังพูลนะคะ ก็ถ้าไม่ได้ว่ายน้ำที่สระก็เดี๋ยวจะให้เด็กๆเล่นสระว่ายน้ำในห้องก็ได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าสระว่ายน้ำ น่าว่ายหรือเปล่าป๊าป๊าระวังตกบ่อข้างหลัง <laughs> ใช่หรอ ไม่น่าจะใช่นะ ทางนี้ทางนี้
นี่เราต้องลงไปเลยไหม
ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปเอาชุดว่ายน้ำก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นสระ มีสระโซนหนึ่งนะคะ ที่จริงเขาบอกว่ามีสระอีกที่หนึ่งด้วยแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนป๊าป๊าอยากจะไปตามหาสระอีกตรงหนึ่งไหมคะ เนาะไปดูไหนๆก็มาสำรวจละไปสระว่ายน้ำก็จะมีโซนตื้นแล้วก็โซนลึกนะคะ ก็ถ้าเด็กๆมาเล่นเนี่ยอาจจะเล่นโซนตื้นตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ตอนนี้ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ อยากลงน้ำไม่ไหวแล้ว
ค่ะนี่ก็เป็นสระที่2ค่ะ สระนี้ก็วิวสวยมากเลยนะคะ แต่ว่าพอดีวันนี้มีลิง ลงมาที่สระ เขาก็เลยไม่ให้เล่น <laughs> แล้วเขาบอกว่าลิงเพิ่งลงมาวันนี้วันแรกด้วยค่ะ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถ้ามีลิงไปที่ห้อง ก็ให้โทรเรียกเจ้าหน้าที่ได้เลย <laughs> เซอร์ไพรส์ <laughs> <laughs> โอเคค่ะไป ตกลงหนูอยากเล่นที่ตรงนี้หรือว่าที่เล่นที่ห้องคะ
เล่นที่ห้อง
อ้าว
นี่ค่ะ บ่อเด็กมันจะตื้นๆแต่ถ้าบ่อใหญ่นี่ค่ะ นี่นะคะสระ เด็กเนี่ยน้ำมันจะเตี้ยหน่อยแต่ว่า
พี่ชาอย่าเพิ่งพี่ชาอยู่ตรงนี้ก่อน
ถ้าพอสระใหญ่น้ำมันจะสูงหน่อยนะคะสวัสดีค่ะลงน้ำแล้วนะคะเนี่ย
มันจะลึก ตอนนี้นะครับเด็กๆก็ได้มาอยู่ในสระว่ายน้ำกันเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนชุดว่ายน้ำลงสระกันเรียบร้อยแล้วมีทั้งสระ ตื้นด้วยลึกด้วย ก็วันนี้หม่าม้าก็เป็นหม่ามีพาเป็นคนพาลง ตอนนี้ก็พาพี่ปันลงไปก่อนนะครับ น้ำเย็นไหม พี่ย่าน้ำเย็นไหมคะ
ไม่เย็นเลยค่ะ เพราะว่าหนูใช้แช่น้ำเย็นใช่ไหมป้าป่าหนูว่ายน้ำเป็นแล้ว
พี่ย่าว่ายแบบอะไรเนี่ย พี่ชาระวังคือพี่ชาเข้ามาข้างในหน่อย เป็นไงแบบนี้เย็นไหม พี่ปันเมื่อกี้พี่ปันลงไปข้างล่างยืนถึงไหมครับ หรอ
อ่ะพี่ย่าถามมาพี่ปันอยากลองไหมเอาเดี๋ยวให้พี่ย่าก่อน ใช่
น่ากลัวสุดๆ
น่ากลัวสุดๆเลยเหรอ
กำลังว่ายไปว่ายไป
เป็นยังไงคะหลังจากที่ลงน้ำไปแล้ว
ก็รู้สึกดีมาก
หรอ
รู้สึกแบบ มันก็ไม่น่ากลัว อะไรขนาดนั้นนั่นแหละ
อ้าวเหรอแล้วหนูกลัวไหม
ไม่
เป็นไงครับพี่ปานว่ายน้ำแล้ว
น้ำลึก
น้ำลึกมากไหม
สระนวลลึกแต่สระนี้ไม่ลึก
พี่ปานเล่นอะไรอะตอนที่อยู่ในน้ำอะ
วิ่งแข่ง
พี่ย่าทำท่าอะไร อ่ะขึ้นมาสิคะ พี่ย่าทำท่าหนาว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ
กด ติดตาม สามพี่น้อง
สามพี่น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บินไปแล้วเนี่ย